ปอยเปตสะบั้นปิดด่านบ้านคลองลึก ตัดท่อนน้ำเลี้ยงระบอบฮุนเซนต่อเนื่อง หลักฐานเด็ดจากภาพถ่ายดาวเทียมของสื่อระดับโลกอย่างอังกฤษ ที่แฉเขมรถึงไส้ใน ปิดฉากที่เรื่องที่ยังต้องขยี้กันต่อเนื่องด้วยแม่ทัพภาคสองพูดถึงการหายตัวไปของนายพลคนสำคัญของเขมรพลโทสไลดึก สะเทือนไปทั้งกองทัพเขมร ต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่าด่านคลองลึกที่ปอยเปตเนี่ยก่อนหน้านี้มีการเปิดวันละสี่ชั่วโมงมาอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะให้ชาวเขมรเนี่ยกลับประเทศ จุดประสงค์เขาเปิดไว้แค่นั้นครับแต่ถามว่าจะมีคนเข้าไทยไปที่บ่อนไหมผมว่าอาจจะมีนะแต่ก็เล่นได้แค่สี่ชั่วโมงครับต้องรีบกลับหรือบางคนจะค้างที่นั่นผมว่าคงเป็นส่วนน้อยมาก
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ได้มีการบีบเวลาลงเหลือแค่วันพุธและวันอาทิตย์เท่านั้นมีรายงานว่าสำหรับชาวไทยเขมรเดินทางกลับภูมิลำเนาผ่านได้ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วในทุกวันพุธและวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาโดยจะเริ่มวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลง ส่วนจุดผ่านแดนอื่นๆยังคงปิดตามปกติ ต้องเข้าใจก่อนว่าอำนาจสั่งปิดสั่งเปิดด่านคลองลึกแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้อยู่ที่หน่วยงานพลเรือนอย่างศุลกากรหรือตรวจคนเข้าเมืองคำสั่งตรงมาจากทหารล้วนๆมาจากแม่ทัพภาคที่หนึ่งส่งตรงมาให้ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาเป็นคนจัดการในพื้นที่เป้าหมายหลักของการปิดด่านครั้งนี้คือการตัดเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจสีเทาในปอยเปตซึ่งหัวใจของมันก็คือบ่อนคาสิโนต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าหลักที่เข้าไปเล่นในคาสิโนปอยเปตเนี่ยเป็นคนไทยปาเข้าไปร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบเลยตอนแรกที่เปิดทุกวันวันละสี่ชั่วโมงและยังมีช่องให้คนไทยเข้าไปเล่นอยู่ได้แต่ตอนนี้ผมว่าช่องมันแคบลงทุกทีเปิดแค่สองวันคือถ้าจะไปเล่นต้องไปค้างฝั่งนู้นผมว่าไม่ค่อยมีคนไปค้างหรอกฝั่งนู้นมันอันตรายเกินพอเราสั่งห้ามคนไทยข้ามไปทำงานสั่งห้ามข้ามไปเล่นพนันมันก็เหมือนเราไปปิดสวิตช์ไฟใส่เมืองปอยเปตเลยทันที
แล้วผลกระทบมันรุนแรงขนาดไหน พอจะมีตัวเลขให้เห็นภาพชัดๆไหมคะ
ตัวเลขมีแน่นอนครับเอาแค่เจ้าใหญ่ๆอย่างคาสิโนสตาร์เวกัสที่บริหารโดยบริษัทโดนาโคอินเตอร์เนชั่นแนลออกมายอมรับเองเลยว่ารายได้ของบริษัทลดลงไปเกือบหนึ่งในสามแต่ที่หนักกว่านั้นคือภาพรวมทั้งหมดมีนักวิเคราะห์กฎหมายออกมาให้ข้อมูลว่าแค่สัปดาห์เดียวหลังจากเราคุมเข้มชายแดนรายได้ของคาสิโนทั้งปอยเปตหายวับไปถึงร้อยละหกสิบนักพนันชาวไทยที่เคยข้ามไปวันละ สองถึงสามพัน คนหายเกลี้ยง และมันไม่ใช่แค่คาสิโนที่เจ๊งมันพังกันเป็นทอดๆแบบโดมิโนทั้งโรงแรมร้านอาหารรถรับจ้างพังกันหมดคนงานทั้งไทยทั้งเขมรตกงานกันเป็นแถว
ฟังดูเหมือนเราบีบถูกจุดเลยค่ะ มันคือท่อน้ำเลี้ยงหลักของระบอบฮุนเซนด้วยนี่คะ
เพ่เลยครับธุรกิจคาสิโนและธุรกิจสีเทาอื่นๆที่ชายแดนไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์การค้ามนุษย์มันไม่ได้โตขึ้นมาลอยๆแต่มันเชื่อมโยงโดยตรงกับผู้มีอำนาจในพนมเปญมีงานวิจัยจากศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันเขาชี้ชัดเลยว่าเครือข่ายผลประโยชน์พวกนี้มันโยงใยไปถึงนักการเมืองระดับสูงของกัมพูชาและคนที่อยู่บนยอดสุดก็คือฮุนเซนที่มีบทบาทสำคัญในการออกใบอนุญาตและรับผลประโยชน์
พวกนายทุนใหญ่ๆ อย่างอกยาลียงพัฒน์หรือที่คนไทยรู้จักในชื่อเสี่ยพัฒน์เนี่ยเขาถูกเรียกว่าเป็นกระเป๋าเงินของระบอบฮุนเซนเลย
ค่ะ
ธุรกิจสีเทาพวกนี้ถูกมองว่าเป็นเส้นเลือดและท่อน้ำเลี้ยงของรัฐบาลกัมพูชา มีการประเมินกันว่ามูลค่าเศรษฐกิจสีเทาตรงนี้มันสูงถึง สี่ถึงหก แสนล้านบาทเลยทีเดียว ดังนั้นการปิดด่านของเราครั้งนี้บีบกระเป๋าตังค์ของฮุนเซนให้หนักข้อขึ้น
แต่ก็ได้ยินเสียงวิจารณ์มาเหมือนกันว่า ไอ้ที่ประกาศปิดเข้มๆเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ละครฉากหนึ่งหรือเปล่า มีคนในพื้นที่เขาบอกว่ามันมีช่องทางพิเศษให้เข้าออกกันได้อยู่ดี
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดูกันต่อไป มันมีข้อมูลจาก คนในสระแก้วเขาบอกว่าไอ้ที่ว่าปิดด่านเนี่ยมันเป็นแค่คำหลอกคนนอกพื้นที่ ความจริงคือตลาดโรงเกลือก็ไม่ได้ปิดสนิท คนเขมรยังข้ามมาทำงานกันได้ แถมยังมีช่องทางพิเศษที่ใช้ลักลอบเข้าออกกันอยู่ เขาอ้างว่าคนไทยที่ทำงานในบ่อน ถ้าเป็นตำแหน่งสำคัญสำคัญที่ขาดไม่ได้ เขาจะใช้วิธีส่งขึ้นเครื่องบินไปลงที่กัมพูชาเลย เพื่อเลี่ยงด่านทางบก พอจะกลับก็เดินลัดป่าเข้ามาให้ทหารไทยจับ แล้วก็ทำเรื่องส่งกลับบ้านไปตามระเบียบ ถ้าเรื่องนี้เป็นจริง มันก็แปลว่านโยบายของเราอาจจะมีช่องโหว่ใหญ่ หรืออาจจะมีการทุจริตของเจ้าหน้าที่บางกลุ่มที่ทำให้มาตรการนี้ไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องไปจัดการกันต่อจริงๆครับ
เคลียร์เลยค่ะสำหรับเรื่องแรก แล้วที่สื่อดังของอังกฤษอย่าง เจนส์ ดอท คอม เขาเอารูปดาวเทียมมาแฉเรื่องราวมันเป็นยังไงคะ เขาเห็นอะไรบนนั้นบ้าง
เรื่องนี้ครับต้องบอกว่าเป็นหมัดเด็ดที่ทำให้เขมรดิ้นไม่หลุดเลย เพราะ Jane's Information Services หรือ Janes ดอท คอม เนี่ยไม่ใช่เว็บข่าวขนาดเล็กๆนะครับ นี่คือบริษัทข่าวกรองระดับโลกที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าแปด มีชื่อเสียงด้านการวิเคราะห์ข้อมูลการทหาร ความมั่นคง ที่ทั่วโลกให้การยอมรับในเรื่องความแม่นยำและความเป็นกลาง พวกหนังสืออย่าง Jane's Sighting Ships หรือนิตยสาร Jane's Defense Weekly เนี่ยถือเป็นคัมภีร์ของวงการทหารเลยก็ว่าได้ รัฐบาลกองทัพทั่วโลกร้อยกว่าประเทศใช้ข้อมูลของ Jane's ในการตัดสินใจ ดังนั้นพอ Jane's เอารูปดาวเทียมมาเปิดเผย มันจึงมีน้ำหนักน่าเชื่อถือในระดับสากล
แล้วเจนส์เขาเห็นอะไรที่มันมัดตัวเขมรได้ขนาดนั้นคะ
เจนส์เขานำเสนอหลักฐานที่ชัดเจนมากครับ เป็นภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงให้เห็นเลยว่ากองทัพเขมรไม่ได้เพิ่งจะมาเคลื่อนไหว แต่พวกเขาเตรียมการเสริมกำลังทหารอย่างเป็นระบบมานานหลายเดือนแล้วครับ ก่อนที่จะเกิดการปะทะกันในเดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกแปด ภาพมันฟ้องเป็นฉากๆ เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม ปี สองห้าหกแปด กองกำลังเขมรเริ่มถางป่า สร้างถนนเส้นใหม่ ขึ้นไปยังพื้นที่สูงหลายจุดในเขตบ้านตระเปียงกุล จังหวัดพระวิหาร พอเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม หลังจากทำถนนเสร็จก็เริ่มปฏิบัติการขุดเลย ขุดสนามเพาะสร้างบังเกอร์สร้างที่ตั้งอาวุธกันอย่างมโหฬาร ที่สำคัญคือที่มั่นส่วนใหญ่ที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยมันอยู่ห่างจากชายแดนไทยไม่เกิน ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง สนามเพาะคือขุดเพื่อให้คนอยู่สู้ภายในใช้ในสงครามภาคสนาม
โอ้โห ชัดเจนค่ะ
ใช่ครับ มันคือการสร้างต้องค่ายถังทหารอย่างเต็มรูปแบบ มีจุดหนึ่งที่เด่นมากคือเป็นพื้นที่โล่งขนาดใหญ่ กว้าง ห้าสิบ เมตร ยาว สองร้อยสามสิบ เมตร บนเนินสูง ห่างชายแดนเราแค่ สองร้อยห้าสิบ เมตรเอง ในพื้นที่นี้มีการขุดสนามเพลาะป้องกันซ้อนกันหลายชั้น แนวป้องกันหลักเป็นรูปคลื่นเหมือนงูเลื้อย และยังมีสนามเพลาะชั้นที่ สอง ซ้อนเข้ามาอีก เพื่อให้ยิงสนับสนุนกันได้จากหลายทิศทาง เจนส์เขาสรุปเลยว่า การก่อสร้างที่เกิดขึ้นพร้อมๆ กันในหลายจุดแบบนี้ มันแสดงให้เห็นว่านี่คือความพยายามที่วางแผนและประสานงานจากส่วนกลาง พูดง่ายๆคือมันไม่ใช่การกระทำของทหารระดับล่างที่ทำกันเอง แต่เป็นคำสั่งโดยตรงจากเบื้องบนที่วางแผนมาอย่างดี เพื่อเตรียมการรุกรานเรา
พอมีหลักฐานมัดตัวแน่นขนาดนี้มันส่งผลดีกับฝั่งไทยเรายังไงบ้างในเวทีระหว่างประเทศค่ะ
มันคือการเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิงเลยครับ จากเดิมที่เขมรมักจะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ อ้างว่าตัวเองเป็นเหยื่อ ถูกไทยรังแก พอมีรายงานของเจนส์ออกมา มันก็เหมือนเรามีพยานปากเอก ที่เป็นกลางและน่าเชื่อถือมายืนยันความจริงให้ฟัง
ค่ะ
หลักฐานชิ้นนี้มันเปลี่ยนเรื่องเล่าทั้งหมด จากที่ดูเหมือนเป็นการปะทะกันกระทันหัน กลายเป็นที่ประเทศไทย ต้องตอบโต้การเสริมกำลังทหารที่เป็นการยั่วยุและจงใจของเขมร ซึ่งทำมานานหลายเดือนแล้ว เวลาเราไปคุยในเวทีโลกอย่างอาเซียนหรือ ยู เอ็น เราไม่ต้องพูดเองแล้วครับ เราแค่บอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อเราไปดูรายงานของเจนสิ
อือหือขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะต่างชาติเขาเชื่อถือเจนเป็นอย่างมาก ทีนี้ภาระในการพิสูจน์มันจะถูกโยนกลับไปที่เขมรทันที ว่าคุณจะอธิบายยังไงกับการแอบสร้างป้อมค่ายเป็นร้อยเป็นพัน ก่อนเกิดเรื่อง รายงานของเจนส์มันคืออาวุธทางการทูตที่ทรงพลังมากสำหรับประเทศไทย และยิ่งเรามีคลิปวิดีโอที่ระบุตำแหน่งเวลาสถานที่ที่มาจากมือถือทหารเขมร ซึ่งตอนนี้มีมากกว่า ยี่สิบ เครื่องแล้ว โอ้ ผมว่างานนี้เราปิดเกมได้อย่างแน่นอนครับ ในเรื่องของการทูตสงครามข้อมูลข่าวสารเขมรจะถูกตีตาทันทีครับว่าเป็นผู้ร้าย ตอนนี้เราก็แค่รอเวลาและเดินหน้าเอาความจริงสู้ไปเรื่อยๆ อีกไม่นานชาวโลกส่วนใหญ่จะกระจ่างท่านแน่นอนครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะสำหรับข้อมูลจากเจมส์แล้วทีนี้นอกจากเจมส์แล้วมีใครที่เห็นภาพแบบเดียวกันอีกไหมคะ มีดาวเทียมจากประเทศอื่น หรือสื่อต่างชาติเจ้าไหนที่รายงานตรงไปตรงมาแบบนี้อีกหรือเปล่าคะ
มีครับ แล้วก็เป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือมากด้วย นอกจากเจมส์แล้วยังมีนักวิเคราะห์ข้อมูลดาวเทียมชื่อดังอีกคนคือคุณนาธานรุสเซอร์ จากสถาบันนโยบายยุทธศาสตร์ออสเตรเลียหรือ เอ เอส พี ไอ หลายคนอาจจะได้ยินเรื่องนี้มาบ้างแล้ว การวิเคราะห์ของเขาก็ยืนยันตรงกันเป๊ะเลยว่าเห็นการสร้างถนนและที่มั่นใหม่ของกองทัพเขมรในพื้นที่ช่องบก ก่อนที่จะเกิดการปะทะกัน ที่เด็ดกว่านั้นคือคุณรุสเซอร์เขานับเลย ว่าใครเป็นฝ่ายยกระดับความตึงเครียดมากกว่ากัน ผลออกมาคือเขมรมีการกระทำที่ยั่วยุถึง สามสิบสาม ครั้ง ในขณะที่ไทยมีแค่ สิบสี่ ครั้ง
อือหือ พอมีทั้งจากอังกฤษทั้งจากออสเตรเลียมายืนยันแบบนี้ ก็น่าจะจบแล้วไหมคะ สื่อทั่วโลกก็น่าจะรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าเขมรเป็นฝ่ายรุกราน
ตรงนี้ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ทั่วโลกครับ ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญฟันธงไปแล้วว่าเขมรเตรียมการมาก่อน แต่เรื่องเล่าในสื่อกระแสหลักยังคงติดอยู่กับภาพของความขัดแย้งชายแดน ที่ยังหาคนผิดไม่ได้ ถึงแม้เราจะมี ความจริงอยู่ในมือเรายังไม่ประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการทำสงครามข่าวสารเพื่อเปลี่ยนความจริงนั้นให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่คนทั้งโลกเชื่อตาม เพราะก็ยังมีบางกลุ่มที่ได้รับข่าวสารที่ผิดไปอยู่บ้างเหมือนกัน ก็เหมือนกับไทยเราครับที่เราเห็นข่าวรัสเซียยูเครนแต่เราก็ไม่ได้รู้รายละเอียดไส้ในว่าใครเป็นคนเริ่มจริงๆกันแน่ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบริเวณนั้นกันแน่ ทั้งในการเมืองและการสงคราม แต่ถึงตอนนี้ผมถือว่าตอนนี้ ความจริงไทยเราแซงหน้าความปลอมของเขมรแล้วแหละครับ
จริงค่ะ งั้นก็เดินหน้าสงครามข่าวสารกันให้เต็มที่น่าจะดีที่สุด
ใช่ครับ มาต่อกันที่เรื่องสำคัญครับ พลโทสไลดึกตำแหน่งของเขาคือรองผู้บัญชาการทหารบก และที่สำคัญคือเป็นคนสนิทที่ฮุนเซนไว้วางใจมาก เขาเป็นอดีตทหารเขมรแดงเก่ามีความเชี่ยวชาญพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะแถวปราสาทพระวิหารอย่างหาตัวจับยาก ลูกน้องใต้บังคับบัญชาก็เป็นพวกทหารผ่านศึกที่รบเก่งในพื้นที่ป่าเขาเหมือนกัน มีรายงานจากข่าวกรองของไทยค่อนข้างแน่นอนแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว มันคือการสูญเสียทั้งมันสมองประสบการณ์และศูนย์รวมจิตใจของทหารในพื้นที่นั้นไปเลย
ค่ะ
ทั้งฝั่งไทยทั้งสื่อและแหล่งข่าวทางทหารค่อนข้างจะมั่นใจและรายงานตรงกันว่าพลโทสวยดึกเสียชีวิตแล้วระหว่างการปะทะในวันที่ หรือประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม แล้วสาเหตุการเสียชีวิตก็ระบุ ตรงกันด้วยว่าเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยหย่อนไข่ใส่
ค่ะ
แต่ทางฝั่งเขมรกระทรวงกลาโหมของเขาออกมาปฏิเสธข่าวนี้ทันทีบอกว่าเป็นข่าวปลอม ฮุนเซนถึงกับต้องสั่งการให้รีบออกมาแก้ข่าวเลย แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันเลยว่ายังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายปัจจุบัน หรือการออกมาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อ
แล้วทางแม่ทัพลาวพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ท่านแม่ทัพภาคที่สองท่านก็ให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่สามารถยืนยันอย่างเป็นทางการได้ว่าเสียชีวิตจริงหรือไม่ แต่ท่านก็ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าคิดว่า แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าทางพลโทสไตรดึกไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณชนนานกว่าเดือนแล้ว คือถ้ายังอยู่ดีทำไมต้องหลบหน้าหายไปเป็นเดือนๆมันผิดปกติวิสัยของแม่ทัพนายกองอย่างยิ่ง อย่างเช่น ช่วงที่รบกันในวันแรกๆก็มีข่าวลือจากฝั่งกัมพูชาว่าท่านแม่ทัพภาคสองเสียชีวิต ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานท่านก็ได้อัดคลิปส่งมาให้พวกเราดูว่าท่านยังอยู่ดีเพื่อให้คนไทยและเหล่าทหารมีกำลังใจมีพลังใจต่อสู้กันต่อ
จริงค่ะ
เรียกได้ว่านี่จะถือเป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ของกองทัพไทยเลย มันคือปฏิบัติการเด็ดหัวเพื่อสังหารเป้าหมายมูลค่าสูงโดยเฉพาะ ขีดความสามารถด้านการข่าวกรอง การเฝ้าตรวจและการลาดตระเวนของเรา ว่าสุดยอดแค่ไหนที่สามารถระบุตำแหน่งของรองผู้บัญชาการทหารบกของศัตรู ได้แบบเรียลไทม์และส่ง เอฟ สิบหก เข้าไปโจมตีได้อย่างแม่นยำ ตอนนี้ก็มีพลโท
ฮิงบุญเฮียงมาแทนแล้วครับ ก็ดูสไลด์ดิกเป็นตัวอย่างนะฮิงบุญเฮียง
เตรียมเลยค่ะปุ๋ยไล่ต่อไป แล้วผลกระทบต่อกองทัพเขมรล่ะคะ มันรุนแรงขนาดไหน
รุนแรงมากครับ ไม่ว่าเขาจะตายจริงหรือแค่เจ็บหนักจนออกมาไม่ได้ แต่การที่เขาหายไปจากสนามรบมันส่งผลกระทบทางด้านลบอย่างมหาศาล มีรายงานข่าวจากแหล่งข่าวตามแนวชายแดนว่า แค่มีข่าวลือว่าสไลดิกเสียชีวิตก็ทำให้ขวัญกำลังใจของทหารเขมรตกต่ำลงอย่างมากแล้ว ยิ่งก่อนหน้านี้เขาเพิ่งจะเสียนายพลระดับสูงไปอีกคนในการรบ พอมาเจอเรื่องในอีกก็ยิ่งไปกันใหญ่ ตอนนี้รัฐบาลเขมรตกอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ถ้าออกมายอมรับว่าสไลดิกโดน เอฟ สิบหก สอยไปจริง ๆ ก็เท่ากับยอมรับความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่เสียหน้าอย่างรุนแรง
ค่ะ
แต่ถ้ายังดึงดันปฏิเสธต่อไปโดยไม่มีหลักฐานมายืนยันความน่าเชื่อถือของรัฐบาลก็จะลดลงทุกวันทุกวัน เพราะทุกวันที่เขาไม่ปรากฏตัว มันก็ยิ่งตอกย้ำว่าข่าวที่มาจากฝั่งไทยเป็นเรื่องจริง กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป